สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Santaya Technology Channel วันนี้เราจะนำเสนอเกี่ยวกับการติดตั้ง Bluetooth Adapter พอร์ต USB สำหรับเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ PC หรือจะเป็นโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ เป็น Bluetooth 5.3 อันนี้คือเป็นตัวอุปกรณ์ ก็สามารถหาช้อปปิ้งออนไลน์ได้นะครับ อันนี้คือ manual คือพูดง่ายว่าอย่างตัวอย่างนี้นะครับ เป็น PC คอมพิวเตอร์ ไม่มีพอร์ตการปล่อยสัญญาณหรือเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ ก็คือจำเป็นที่ต้องติดตั้ง USB แบบตัวอย่างนี้ เราสามารถจะใช้กับหูฟังจากตัวอย่างก็เป็นรุ่นนี้นะครับ JBL ก็เป็นบลูทูธรับส่งสัญญาณแบบไร้สาย วันนี้แอดก็ทำการแกะกล่องมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น manual หรือคู่มือ ก็สามารถเปิดอ่านแล้วก็ตั้งค่าต่างๆได้นะครับ จะมีคำอธิบายต่างๆ ตัวนี้ก็จะเป็น USB อันนี้ก็จะเป็นหมวก ก็ทำการติดตั้งลงไปที่เครื่อง PC นะครับ พอร์ต USB ก็เสียบเข้าไปที่พอร์ตสีน้ำเงิน หรือจะเป็นพอร์ตธรรมดาก็ได้นะครับ ก็คือพอร์ตสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ ก็จะมีความเร็วสูงมากกว่านะครับ เสียบเข้าไปครับ สังเกตที่จอมอนิเตอร์ของเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ไฟกระพริบของฮาร์ดดิสก์ก็ทำงานอยู่ เรามาดูว่าเครื่องคอมพิวเตอร์เห็นอะไร ตัวนี้เห็นแล้วนะครับ Bluetooth device นะครับ ลองเปิดขึ้นมาโชว์ Bluetooth device ก็จะมองเห็นเป็น Acer นะครับ Acer Audio Webcam C170 Audio อันนี้ครับ แล้วก็เป็น General Adapter ก็คือตัวนี้เองนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วเป็น plug and play นะครับ ก็คือมองเห็นได้ทันทีโดยที่ยังไม่ต้อง configuration ใดๆ ตอนนี้แอดจะทำการลองเชื่อมต่อเข้ากับหูฟัง JBL นะครับ ดูที่หน้าจอมอนิเตอร์นะครับ General Adapter ก็คือ Bluetooth ที่เราทำการเชื่อมต่อ USB ก็คือตัวนี้ ก็จะมองเห็นเป็น Bluetooth General Adapter ส่วนที่เป็นเว็บแคมหรือ Acer นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสัญญาณเสียงของกล้องเว็บแคมหรือจะเป็นสัญญาณเสียงของลำโพงของเครื่องคอมพิวเตอร์ Acer รุ่นนี้เป็นคอมพิวเตอร์ PC Acer นะครับ แล้วเราจะทำการ add device ตอนนี้แอดก็ทำการนำหูฟัง Bluetooth JBL นะครับ เสร็จแล้วคลิกที่ add device แล้วก็ไปเลือกที่ในส่วนของ Bluetooth นะครับ เนื่องจากว่าเราต้องการเชื่อมต่อเป็นแบบ Bluetooth ตอนนี้แอดก็ทำการเปิดหูฟังแล้วนะครับ กดปุ่มที่หูฟังค้างไว้ เครื่อง PC ก็ทำการค้นหานะครับ เมื่อค้นหาเจอแล้วก็จะเจอรุ่นนี้นะครับ จูน ก็คลิกลงไป ก็ Connect เป็นการเชื่อมต่อระหว่างหูฟัง Bluetooth จนหน้าจอขึ้นว่า Connected นะครับ Voice Music ก็คือเชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็เสร็จสิ้นการเชื่อมต่อ Bluetooth USB 5.3 Adapter นะครับเข้ากับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC แล้วก็สามารถ Connect กับหูฟังได้นะครับ เราสามารถเปิดดูหนังฟังเพลง Bluetooth นะครับได้เลยนะครับ หรือจะเป็นดู YouTube นะครับที่มีสัญญาณเสียง เราก็สามารถผ่านหูฟัง Bluetooth ได้เลย โดยที่ไม่ต้องต่อ speaker หรือลำโพงนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนสมาชิก เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรารบกวนสมาชิกกดติดตาม Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ